สวัสดีครับก็สวัสดีท่านผู้ชมครับทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่งวังยาวครับ ในคลิปนี้ครับในคลิปนี้เฮากะสิมา ติดตามต่อนะครับเนาะสำหรับแนวทางครับ มาวิเคราะห์แนวทาง สูตรล่างของเฮาครับ เป็นการวิเคราะห์ครั้งที่2นะครับเนาะ รอบแรกครับวิเคราะห์ไปแล้วครับสำหรับเลขมาครบล่างครับมาครบล่างเฮานะครับเนาะกับวิเคราะห์ออกมาครับได้ตัวเก่าครับ ครับก่อนอื่นเนาะครับเนาะก่อนอื่น ก่อนที่จะไปดูแนวทางครับวิเคราะห์สูตรเฮาไปเบิ่งคำเตือนจากทางช่องน้องกันเลยครับ คำเตือนทางช่องแค่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ในคลิปที่แล้วครับในคลิปที่แล้วเขาก็ วิเคราะห์นี่เนาะครับเนาะวิเคราะห์เลขมาครบร่างของเรามาครบร่างของเราในงวดวันที่1 กรกฎาคม 2566นี่เนาะครับเนาะก็ออกมาในตัวเก่าครับพี่น้องครับออกมาในตัวเก่าก็คือ567803จากสถิติ567803คือถูกทุกงวดนะครับเนาะจากสถิติครับเห็นไหมครับ567803ออก73 567803ออก65 567803ออก30งวดนี้ได้ครับ567803เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์สูตร3ตัวมาตัวครับ แอดไปชื่นชอบครับไปคิดสูตรง่ายๆครับสูตรง่ายๆสูตรนี้ครับง่ายๆถือว่า เอาสถิติในปีนี้นะครับเนาะกับมีการผิดพลาดถูกบ้างผิดบ้างครับสลับกันไปนะครับเนาะเป็นสูตรที่ว่าเฮ็ดได้ง่ายครับ สิเอามาตัดครับเป็นสูตรใหม่นะครับเนาะเป็นสูตรใหม่ เพราะว่าสูตรใดที่ว่ามันถูกมาตลอดครับถูกมาตลอดก็ถือว่าก็อันตรายครับเพราะมันถูกมาตลอดเนาะครับเนาะอันนี้มีการถูกบ้างผิดบ้างครับ อย่าไปเบิ่งครับ วิธีคิดนะครับเนาะสำหรับวิธีคิด ก็ง่ายๆครับ หลักหมื่น บวกหลักพันบวกด้วย4คงที่เดินหน้า3ตัวนะครับเนาะ จากสถิติตั้งแต่วันที่ นี่ครับ30ครับตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมนะครับเนาะนี่30 ธันวาคมครับคำนวณได้3 4 5ออก58ครับ ออก58นะครับเนาะ17 มกราเนี่ยครับ17 มกราได้6 7 8ออก47ครับเข้าไปที่7นะครับเนาะ1 กุมภาพันธ์นะครับ7 8 9เข้าไปที่92ครับ16 กุมภาพันธ์0 1 2เข้าไปที่80 1 มีนาครับ4 5 6เข้าไปที่5นะครับเลขออก55ครับ16 มีนาครับได้2 3 4ครับเลขออกไปที่73นะครับเนาะเข้าไปที่3ครับ1 เมษายนครับ ได้1 2 3ครับ เลขออกที่99ครับ ตามสูตรนี่ไปที่1 2 3เร็วมาก99ครับ99แล้วก็16เมษาครับ901เข้าไปที่71นะครับเข้าไปที่1ครับ2พฤษภาครับ2พฤษภา6 7 8เข้าที่6นะครับเนาะเร็ว6 5ครับ อันนี้กลับมาที่เดิมแล้วครับพี่น้องกลับมาที่เดิม16พฤษภาครับ1 2 3เลขออก99ครับ เลขออก99จากล็อกบอล็อกบอหูนะครับเด้อจะไปยังไปผิดที่ตรงเดิมครับผิดเหมือนกันนะครับ ผิดตรงเลขเบิ้ลพอดีครับ99ครับ เขาอาจจะ ไม่ได้ล็อกนะครับเนาะเลขล็อกในกองฉลากบ่มีครับ เลขล็อกในกองฉลากไม่มีและเลขดับกับบ่มีครับ หรือเขาล็อกกับบ่หูคือกันเนาะครับเนาะว่าเป็นยังครับสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับเนาะลงสิ่งลงยางครับสำหรับ แนวทางอันนี้ก็ เพราะวันนี้ครับวันนี้มาก็ได้1มิถุนายนนี่ครับได้ไปที่901ครับเลขออกทั้ง9ทั้ง0ครับทั้ง9ทั้ง0ครับสูตรกำลังจะเดินครับก็เลยเอามานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมครับให้พี่หน้าครับ วันที่16ครับงวดที่แล้วนะครับเนาะงวดที่แล้วครับ16มิถุนายนครับคำนวณไม่ได้1 2 3เลขออกที่30ครับ สูตรคิดง่ายๆครับหลักหมื่นครับเนาะนี่ครับหลักหมื่น1มิถุนายนครับหลักหมื่นหลักพันครับ2บวก5เป็น7บวกด้วย4คงที่7บวก4เป็น11เอาแต่หลักหน่วยได้1 2 3นะครับ วันนี้ในงวดนี้ครับ ในงวดวันที่1กรกฎาคมครับเนาะ1กรกฎาคมนะ1กรกฎาคม คือเก่าครับ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกด้วย4คงที่นะครับเนาะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆครับสูตรง่ายๆสูตรง่ายๆเป็นสูตรพี่น้องครับสูตรพี่น้องคือว่าเป็นสูตรกระโดดครับ สูตรพี่น้องนี่จะดีครับสูตรพี่น้องสูตรพี่น้องจะดีเพราะว่าถ้าสูตรกระโดดครับ สูตรกระโดดโดดไปเทีย2แต้ม3แต้มเฮาจับจุดบ่ได้ครับถ้าสูตรพี่น้องเป็นสูตรเรียงครับเลขเรียงแอดจะชื่นชอบใน สูตรพี่น้องครับ ในงวดนี้1กรกฎาคมเนาะครับเนาะได้ตัวใดครับก็คือเก่าครับ หลักหมื่นบวกหลักพัน6บวก4 6บวก4เท่ากับ10นะครับเนาะ10บวกไปอีก4เท่ากับ14เอาแต่หลักหน่วยได้ไปที่4 5 6เด้อพี่น้องครับ4 5 6ครับ นี่ครับเลข3ตัวมาตัวครับเป็นสูตรใหม่เนาะครับเนาะสูตรใหม่ที่แอดเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมครับคำนวณมาแล้วครับก็เป็นเลขที่ว่า มักในดวงตาดวงใจเนาะครับเนาะในดวงใจครับถือว่าเลขงามถือใจอยู่ครับ เลขงามถือใจแอดด้วยครับมีถือตาผู้ใดครับมีผู้ใดมักคือเก่าครับมักคือกันบ่ครับเลข456เนี่ย บัดนี้เลข456เนี่ยพี่น้องครับเลข456ในคลิปที่แล้ว ได้วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมเลยครับ สูตรดับครับ สูตรดับนี่ครับสูตรดับ สูตรดับก็มีหลายสูตรนะพี่น้องครับสูตรดับล่างมีหลายสูตรแต่แอดชื่นชอบไปที่สูตรนี้ครับ สูตรนี้จะสูตรที่ว่าเดินดีครับเดินดีครับเดิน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 ดีแล้วก็ตายตายแล้วก็เดินเดินมาตลอดครับเดินมาตลอด เดินยาวครับเดินยาวมาแล้วก็มาตาย อันนี้ประมาณ2 ปีก่อนนะครับ2 ปีก่อนสูตรนี้ แล้วก็ตายแล้วก็เดินเดินยาวมาแล้วก็มาตายครับอันนี้เพิ่งเดินมาพี่น้องเห็นไหมครับ เพิ่งเดินมาครับเคยบอกสูตรท่านผู้ชมอยู่ครับ บอกสูตร FC อยู่นะครับเนาะว่าวิธีเฮ็ดยังไงครับ งวดนี้ครับคำนวณได้มากครับ2 2บวก0 2บวก0ได้2บวก2เป็น4ครับ ได้4เนาะครับเนาะได้4 1 กรกฎาคมได้4ครับ สูตรดับเฮาได้ด้วยที่4ได้4ตัดเลยครับเด้อพี่น้องครับแอดตัวมักนะครับเด้อ ตัดไปเลยครับ บัดนี้เหลือ2ตัวนะครับถ้าสูตรนี้เดินนะครับเด้อพี่น้องถ้าสูตรนี้เดินก็คือ5กับ6 5กับ6นี่เฮาหันมาสูตรนี้ครับเฮาหันมา สูตรมาครบร่างพี่น้อง สูตรมาครบร่างแต่ว่าเลขดับนี่ของแอดนี่ดับ มันมีสูตรหนึ่งที่ว่าดับ มันตายไปเมื่อกี้ครับมันตาย3วันนี้ไม่ได้0มันจะอยู่เปล่าครับถ้า0ดับก็ถือว่าหน่อยลงครับ แต่ว่าดับ สูตรดับอีกสูตรหนึ่งคือดับ แอดว่า4บ่มาครับ4บ่มาครับ สูตรนี้คือกันครับสูตรนี้ถ้าตายถ้าเดินแล้วตายแล้วมันจะเดิน ถ้าตายปั๊บนี่เพิ่งเดินมาแค่2งวดครับดับ4กันครับคิดว่า4น่าจะบ่มาครับ และสูตรนี้คือกันครับถ้าเดินมาปั๊บถ้าตายปั๊บ เราก็จะถูกนะครับเนาะดับเก้าพร้อมครับ ได้มาครบร่างของเขาครับบ่มี4บ่มีเก้าครับ ก็เลยชื่นชอบครับชื่นชอบมาครบร่างครับ สรุปเลข ถ้าสูตรนี้เดินนะครับเด้อ4 5 6 4 5 6นะครับ ตอนนี้มันจะไปเด่นวิธี2ตัวครับ เด่นไปที่5กับ6นะครับเด้อ5กับ6 5ยังครับ57 58มันจะประมาณ57 58จากดูสถิติก่อนนะครับพี่น้อง ดูสถิติ ของสูตรนี้นะครับเนาะสูตรนี้สถิติสูตรนี้ครับ10มาหน่วยหน่วยมา10 10มาหน่วยหน่วยมา10 10มาหน่วยครับ มาสลับมาสรุปนี่ครับ มาหน่วยมา10มา10แล้วก็มาหน่วย มาหน่วย ก็เลยวิเคราะห์เขียนในธรรมชมครับ คร่าวๆ อันนี้คือตัวเก่าครับที่ว่าในดวงใจเนาะครับเนาะ ถ้าคร่าวๆนะครับเนาะคร่าวๆวิเคราะห์คร่าวๆครับของเลข สูตรมาครบล่างครับ ถ้ามา5เหลือ5กับสาย4 5 6เนาะครับเนาะจะตัด4ออกเลขดับ4ครับ แต่ว่าในกองฉลากบ่มีเลขดับครับแต่ว่าในสูตรกะ มาครบล่างกับบ่มี4คือกันครับก็เหลือ5กับ6 5กับ6มันสิได้ไปที่75 76 85 86 05 06 3 5 3 6เพราะว่า จากสถิติจะมาหลักหน่วยแล้วก็มาหลักสิบ มาหลักสิบมักหน่วยแล้วก็ปามันจะสลับ10หน่วย10หน่วยครับอันนี้มาหลักสิบแล้ว งวดนี้น่าจะลงมาหลักหน่วยจังซี่นะครับ จากสถิติเนาะครับเนาะก็เลยวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมครับ2 4 6 8ไปมาเหลือ8คู่ครับสูตรมาครบล่างนะครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเบิ่งครับสำหรับสูตรมาครบล่างครับ อันนี้ในคลิปก่อนคือว่าเลขในดวงใจนะครับเนาะแต่ว่ามันจะมาบ่ฮู้แต่ว่า ในเลขมาครบล่างครับมาครบล่าง มาครบล่าง1 กรกฎาคม66วิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมมาเหลือ8คู่แค่นั้นนะครับพี่น้องครับ เหลือแค่8คู่เท่านั้นครับ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอพิจารณาไปเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมอีกครับจะไปหาสูตรมาอีกครับหาสูตร3ตัวหรือ2ตัวมาตัวอีกครับ เพราะว่าต้องค้นคิดสูตรใหม่เนาะครับเนาะสูตรเก่ากะ สูตรมันผ่านปีมากครับสูตรมันข้ามปีมาแล้วครับสูตรเก่ามันกับเคลื่อนได้ครับมันกับมีการผิดพลาดได้เขาก็ต้องหาสูตรใหม่ไปเรื่อยครับสูตรเลขบ่มีอย่างแน่นอนนะครับเด้อ เพราะว่า FC บางท่านก็ ไล่มาถาม ว่าได้ใส่สูตรเก่าว่าสูตรเก่ามันบ่แน่นอนครับเพราะว่าถ้าข้ามปีข้ามพศสูตรมันก็เปลี่ยนเนาะครับเนาะ ก็จังได๋แคปหน้าจอไปก่อนครับแคปหน้าจอไปก่อนครับนี่มาครบร่างครับกับพิจารณา ตัดเลขดับออกจากสูตร3ตัวมาตัวกะเหลือซ้ำนี่แหละครับ กะเหลือซ้ำนี่นะครับเด้อเหลือแค่8คู่เท่านั้นครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมอีกครับว่ามันจะเหลือหน่อยหางเหลือกี่หางครับ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณครับขอบคุณสุขผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับในช่องเหน่งวังยาวครับมาเป็นกำลังแรงใจกันนะครับเนาะจังใดผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับเนาะจะได้ทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้คนครับมีเงินแสนเงินล้านใส่ทุกคนนะครับเด้อเดินทางไปในแคล้วคลาดปลอดภัยสุขผู้คนครับในช่วงเวลาวันที่1กรกฎาคม2566สุขผู้สุขคนครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้ครับขอสวัสดีครับ